สวัสดีครับวันนี้ผมมานะชัยนำเหรียญ ชนิดราคาห้าบาทและชนิดราคาสิบบาทนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดและสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับมาให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมกันนะครับ สำหรับเหรียญชนิดราคาห้าบาทปีสามหนึ่งนั้น ก็เป็นเหรียญเก่าสุดที่ผมมีนั่นแหละครับ เป็นเหรียญห้าบาทปีสามหนึ่งเป็นเหรียญที่ออกใช้งานครั้งแรกนะครับแล้วเผอิญผมก็มีปีสามหนึ่งอยู่ด้วยนะครับ ส่วนเหรียญชนิดราคาสิบบาทนั้นเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับ สิบบาทนี้ก็ออกครั้งแรกปีสามหนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่ปีสามหนึ่งนั้นผมไม่มีครับผม มีปีสามสองเลยนะครับก็เลยมาจับคู่ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดและสองพันห้าร้อยสามสิบสองมาให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมกันนะครับ อายุเหรียญ ก็สามสิบกว่าปีแล้วนะครับเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับ หาเก็บหาสะสมจากการใช้ใน ชีวิตประจำวันนี่แหละครับก็ดูก่อนใช้แล้วก็เจอแล้วก็เก็บไว้นะครับ เหรียญสิบบาทนี่ก็ขาดปี สามสามนะครับปีสามหนึ่งนอกนอกจากนั้นมีครบนะครับ ส่วนเหรียญชนิดราคาห้าบาทนี่ก็มี ขาดปีสี่สิบปีสี่หกนะครับ คือถ้าเป็นเหรียญตัวติดเมื่อไหร่ก็ไม่มีเมื่อนั้นละครับ ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับขอบคุณครับ